อันนี้ก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งรุ่นเก่า อันนี้เป็นรุ่นเหลี่ยมค่ะ รัชกาลที่เก้า เป็นรุ่นเหลี่ยม เป็นเหรียญครุฑค่ะ เป็นเหรียญครุฑ แต่ไม่ใช่เหรียญหนึ่งบาทนะ เป็นเหรียญห้าบาท พศสองพัน สองพันสิบห้า เป็นแบบเหลี่ยมค่ะ ไม่ใช่แบบที่ทุกคนตามหานะเหรียญหนึ่งบาทอะ อันนี้ก็ไม่ได้คิดจะขายนะทุกคน อันนี้เราเอามาไว้ดูเออสะสมไว้เออ อย่างน้อยเราก็มีหลงเหลือไว้เหรียญหนึ่งนี้ใช่ไหมเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ดู เก็บสะสมนะคะความชอบของเราก็ พออีกหน่อยมันก็จะหาดูยากแล้วมันมันไม่มีแล้วอ่ะอย่าว่าแต่อีกหาหน่อยจะหาคือมันไม่มีแล้วค่ะ แต่ลักษณะเขาก็คล้ายๆกันนะ เพียงแต่ว่าคนคนเขานิยมกันคือเหรียญบาทมันจะเป็นทรงกลมใช่ไหม เป็นทรงกลมแต่ของเราเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมเป็นห้าบาทลักษณะก็เนี่ยนะเท้าเหยียดเหมือนกันแต่ว่าที่เขาต้องที่เขาต้องการเนี่ยก็คือหนึ่งบาทแต่ของเรามีห้าบาท มีแค่นี้แหละค่ะ